สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ gtav ออฟไลน์ระบายอารมณ์กันอีกครั้งนะผม หลังจากที่เราห่างหายกันไปชาติกว่าๆเลยนะครับ ในที่สุดวันนี้เราก็ได้เวลากลับมาไล่เกรียนเหล่า NPC ผู้น่าสงสารกันอีกครั้งนะผม ไม่คิดจะขยับรถหน่อยเหรอ เออ แค่นี้ก็บันเทิงแล้ว เอาจริงแค่นี้ก็บันเทิงแล้วเนี่ย แล้วมันจะมาติดกันทำไมไปดิ รถบรรทุกล่วงไปนู่นละ มันสนุกเลยพวกมึงอะ โอเคเราไปสรรหาความหรรษากันดีกว่า เมื่อพูดถึงความหรรษาจะมีที่ไหนเล่าสนุกเท่าชายหาด สวัสดีครับทุกคนแหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน ใช้ชีวิตสบายใจกันเชียวนะพวกเองอะเหตุการณ์ต่อไปนี้มีภาพเสียงและเนื้อหาที่มีความรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 123 ปี ควรไปเรียนแนะแนว Ready ที่ ชู พวกความบันเทิง วัน สวัสดีทุกคน ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ทักทายกันใหญ่ ทักทายกันใหญ่ สบายดีครับ สบายดีกัน หรือเปล่าร้านไส้กรอกสวัสดีครับ เอา <laughs> ชี้สองอัน โย สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง <laughs> สวัสดีครับ เป็นไงครับผม อากาศหลังฝนตก เป็นไง สบายกันดีไหมครับ ไปนั่งเล่นด้วย <laughs> คุณลุงไปนั่งเล่นด้วยกันไหมครับ ไปไหมครับ พี่ชายไปกับผมไปครับผมไปครับ ระวังรถด้วยครับผม ระวังรถ เดินระวังหลังด้วยครับผม นี่มันทางรถขี่ครับ โอ้ ระวังด้วยครับ ระวัง ขอโทษ ขอโทษ โอ้ย วัดดีครับโอ้ย ทำไมกูโรคจิตอย่างงี้วะNPC ผู้น่าสงสาร นายพลาดแล้วนายมาเจอเราอะ วนนี่ต้องวนอีกรอบนี่ต้องวนอีกรอบ เพื่อความบันเทิงเราต้องวนกันอีกรอบ ยังไม่มีใครลุกเลย กำลังวิ่งกันพลาดเลย เอามาเดินไม่ดูทามัตตาเรือไป เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> กำลังงงอยู่มันคืออะไร โอ้ อะไรคุณตำรวจ เอาหรือเปล่าล่ะ สุวาฮาร่าไปเลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง แหม วันนี้แดดดีจังเลยนะครับ เหมาะกับการอาบแดดจริงๆ ใช่ค่ะ วันนี้แดดดีมาก ดีกว่าชีวิตเฮงซวยของมึงอีก ขอโทษครับ ไปคุยกับคนอื่นก็ได้ อ๋อ สวัสดีครับพี่ชาย แหม วันนี้แดดดีมากเลยนะครับ อากาศก็ค่อนข้างดี เหมาะกับการเดินเล่นเลยเนาะ ใช่ครับผม ใช่ วันนี้แดดดีดีกว่าพ่อมึงอีก สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับ แหม อันนี้เป็นคู่รักกันเหรอครับ มาอาบแดด แหม วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับผม ใช่ครับ ใช่ ดีกว่าชีวิตบัดซบของมึงอีก ถ้าเกิดมันดีมากนะ งั้นพวกมึงก็กลายเป็นแดดกันไปซะหมด ไอ้พวกเวร คุยด้วยแล้วกวนตีนคุยด้วยแล้วกวนตีนเหรอปาดเข้าให้ปาดเข้าให้เจนี่ลุกทำท่าวิ่งทำท่าวิ่งทำท่าวิ่งเหรอทำท่าวิ่งเหรอ ยังไงควักมือถือ ถ่ายรูปถ่ายรูปมึงไปถ่ายที่โลกหน้าไปถ่ายที่โลกหน้า แล้วตัวนี้นอนนอนทำอะไรกันงานการไม่ทำทำไมไม่ไปทำงานกันไร้กาดนั่งทำไมนั่งทำไมนั่งทำไมนั่งแอคเหรอนั่งแอคเหรอ นั่งแอคเหรอนั่งแอคเหรอ นั่งแอคยืนทำอะไรมองอะไรไม่เคยเห็นคนขับรถชนคนอื่นเหรอแล้วนี่นอนอะไรไม่รู้จักลุก ไปเดี๋ยวผมไปส่งบ้านพี่ชายบ้านอยู่ไหนครับลงมาแล้วต้องเสร็จจะถึงบ้านแล้ว ทุก <laughs> กระเด็นเลย อะไรคุณตำรวจเอาโบเอาโบ เอาโบไม่ผมจะทำอะไรวะผมจะควักระเบิด มาดิมาดิ มาดิ ไม่จริงก็ เดินเข้ามาดิเดินเข้ามาดิไม่เข้ามาผมเข้าไปหาเองแล้วระเบิดไป แค่ชายหาดก็บันเทิงแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ววะเนี่ย วันนี้ตะลุงนี่แกไปไหนวะ ตะลุงที่ยืนบนหุ่นไล่กาตรงเนี้ยจะมาเล่นกับแกซะหน่อย ตั้งแต่วันนี้ไม่ทำงาน เราไปหาอย่างอื่นทำก็ได้ทั้งนั้นอะ แล้วทำไมพี่คนนี้เขายืนคอตกอย่างนี้วะ พี่ครับ อ๋อเขาเหม็นบุหรี่ สูบบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคมนะครับลุง รู้ทุกคำแต่ทำไม่ได้ไม่ต้องมาเสือกนี่มันปอดลุงไอ้ลุง เตือนดีๆไม่ฟังเตือนดีๆ ไม่ฟัง ไม่ฟังเหรอเตือนดีๆไม่ฟัง อย่าป้านี่เดินเดินจ้ำเลย <laughs> จ้ำวิ่งเลยวิ่งวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้ทำอะไรผิดมาทำอะไร ผิดมาไหนตอบไอ้นั่นควักมือถือไอ้นั่นควักมือถือควักมือถือ เป็นไรมือถือไม่ดีเหรอเดี๋ยวซ่อมให้ซ่อมเดี๋ยวซ่อมให้ไหมซ่อมให้ เอาไหม ขอยืมรถแถวนี้ไปสักคันหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ คุณลุงนี่เขาไม่มาจริงเหรอวะผมอยากมาเกรียนตาลุงเนี่ยตาลุงหุ่นไล่กาแก ไม่ทำงานนะวะเนี่ย หลบครับหลบหลบครับหลบหลบครับหลบนี่มันทางหมาขี่คนหลบไปไปเดินที่อื่น นี่มันเส้นทางหมาขี่ครับผมรบกวนหลบด้วยนะครับผม ชายหาดดีกว่าชายหาดดีกว่าชายหาดบันเทิงกว่า นอนทำอะไรกันไม่ไปหาทำงานทำการนี่มันวันจันทร์ทำไมไม่ไปทำงาน ไอ้หมอนี่อีกคนหนึ่ง มานอนอยู่นี่อู้งานเหรอเราอ่ะเป็นข้าราชการแล้วมานอนร้องเพลงอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงาน โอ้ย อ้าวยืนทำอะไรกันยืนสูบบุหรี่ แก๊งสูบบุหรี่แก๊งสูบบุหรี่ ป้าอีกคนนึงจะเดินไปสูบกับเขาใช่ไหมมันอันตรายต่อชีวิตไหนๆก็จะเป็นมะเร็งตายอยู่แล้วตายเพราะผมแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ แน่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 มีหลบมีโดดหลบมีโดดหลบไอ้หมอนี่มันจุกเป็นมันจุกเป็นมันเจนปุ๊ก ชนขากลางเลย เฮ้ยไปเกียร์ดีกว่าขับรถเล่นดีกว่าชิวๆแล้วกันวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ไปขับรถดูทางเลยดิเพื่อน ตรงนี้ดูหน้าแบบ หน้าเหินเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตันจำ ได้ดิ มันไกลไปว่ะจะพาแม่งบินซะหน่อยมันคงไม่บินอ่ะเฮ้ยสว่านเลยเหรอเดี๋ยวมันแค่2ดาวไม่ใช่เหรอ มึงจะสว่านมาจากไหน รถมันไม่แรงอ่ะไปได้ไม่ไกล เฉียบไป <laughs> แถม จะเอาเหรอจะเอาเลี้ยวเข้าปั๊มเลยจะเอาเลี้ยวเข้าปั๊มเลยตามมาตามมานี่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  ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิ ตามมาดิสู่วาฮาร่า แบบเน้นเน้น เน้นเน้นเดินไม่ดูทางนี่มันทางหมาขี่ไม่ใช่ทางคนเดินเบรกโว้ โว้โว้โว้ อ้าวยืนมองยืนมอง ยืนมองอะไรกันครับ ยืนมองอะไรกันครับเจอของเล่นแล้ว เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอ ลงไปว่ายน้ำเล่นไหมลงไปว่ายน้ำเล่นไหม ลง ไปไหนแล้ววะ ลงไปว่ายน้ำเล่นไหม ลงไปว่ายน้ำเล่นไหม เจอของเล่นละ ฮึบ เฮ้ยล่วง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 ไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว อยู่ไหนวะเฮ้ยว่ายน้ำอยู่ แกว่ายไหมวะน่ะ เอาจมไปแล้ว โดนทะเลกลืนไปแล้ว มันก็จะตูดยกมาดิครับมาดิครับคุณตำรวจ ตำรวจจะงัดกับผมอ่ะ <laughs> ลงไปว่ายน้ำไหมคุณตำรวจตำรวจลงไปว่ายน้ำไหมเรียนมาใช่ไหมเราอ่ะหลบหลบหลบแล้วยิงยิง <laughs> ใครวะ ยังอยู่อีกเหรอเฮ้ยยังอยู่เฮ้ยลงไปแล้ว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  อยู่ไหนอะว่ายน้ำไหม เขาว่ายปะวะ เขาว่ายอยู่ปะวะลงไปดูดิ โอ๊ย ไม่น่าจะว่ายสภาพนี้ น่าจะจมไปแล้ว ผมโยกหลบ มาดิ เอาเปล่าเอาเปล่าหัวข้างบนอ้อ สวัสดีครับ ผมขอบะหมี่หนึ่งชามครับ รบกวนไปชงให้ด้วยนะครับไม่ชงไม่ชงแล้วชงบะหมี่รบกวนไปต้มให้ด้วยนะครับคุณผู้หญิง มาเลยครับ
Can we go somewhere a bit more private?
แม่เสือสาว ผมแบบผมใจป๋าครับเอาไปเลย100โอ้อาเออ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 มันควรจะตายมันควรจะตาย ใจเย็นใจเย็นหนูรถพี่จะไม่ไหวแล้วหนูใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับหนูหนูใจเย็นครับ เอ้า อยู่อยู่ อยู่เนาะเขาก็โอ้ my god แล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลย what เกิดอะไรขึ้นยีหนู ทำไมของพี่มันโอ้ my god เกินไปแต่พี่ขอเงินคืนแล้วพี่ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน หนีทำไมทำไมถึงหนี รถพี่มันคันใหญ่ไปเหรอจ๊ะน้องสาว หึ ขอคืนด้วย <laughs> 328ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ให้ใช้บริการ ไปดีกว่า สวัสดีครับผมเป็นไง อากาศที่นี่เป็นไงบ้างครับคืนนี้มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ให้ผมช่วยไหมครับ จะช่วยลุงยังไงล่ะพ่อหนุ่มเอาไฟผมแรงครับไฟผมแรงมากเลย มันแรงขนาดไหนเชียว ก็ ขนาดนี้อะครับ เนี่ยแรงไหมครับ ดูสิครับไฟ ผมแรงมากเป็นไงคุณลุงรู้สึกอุ่นขึ้นมาไหมครับ เออน่าจะอุ่นอยู่แหละผมว่า นอนกันสบายเลยทีนี้ หยุดนะนี่คือการปล้นจะส่งเงินให้หมด งั้นมึงตาย ส่งเงินมา ทุกบาททุกสตางค์นี่อยู่ในเก๊ะ ออกมา บาลันดีด้วย2 ขวด อย่าลีลาดิอย่าลีลา อย่าต้องขู่ อย่าต้องยิงขู่ ส่งเงินมายิงขู่สักนัดดิ ส่งมา ไหนเงินอ่ะ แล้วเงินผมอ่ะ14 บาทเดี๋ยว มันยิงเก๊ะได้ป่าวะ เฮ้ยไอ้หนุ่มเงินล่ะ เงินอยู่ไหน อะไร อะไรเอาเปล่า ระดับเทพเจ้า อ้าวอ้าวนิ่งนิ่งนิ่ง อ้าวนิ่งนิ่งนิ่งดีครับนิ่งดีครับ เฮ้ยอะไรอะไร ยังไม่ยอมยังไม่ยอมอีกอ่ะยังไม่ยอมยังมีดื้อยังดื้อด้าน ยังดื้อดึง ยัง เอ่ม ไปมีฮออยู่บนหัว ผมคิดไปเองเหรอวะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเอาได้ไงเนี่ย อะไรอะไรเป๋ดิเป๋ดิอ้อ เป๋ดิผมเนี่ยเป๋เลย ถ้ายิง NPC แล้วไม่ติดดาว ถ้ายิง NPC ที่มันเป็นหมออ่ะ จะติดดาวไหมอ่ะ อยากรู้อ่ะ เฮ้ย ไม่ติดดาวเฮ้ย อ้าว บันเทิงดิโทรเรียกตำรวจอะไรเงี้ย คุณตำรวจครับตรงนี้ครับมีเหตุคุณหมอคนนั้นเขาเป็นอะไรไม่รู้ครับเหมือนจะโดนไฟช็อตครับตอนแรกเขาเดินเดินมาแล้วเขาก็โดนไฟช็อตล้มลงไป คุณตำรวจลงมาดูหน่อยได้ไหมครับ แม่งเอ้ยติดดาวว่ะจี้ตำรวจไม่ได้ว่ะ แต่ยิงหมอได้นะถ้ามายิงตำรวจไม่ได้ นี่ ถ้าเกิดว่าเราแอบยิงแบบไม่ให้เขาเห็นตัววะ แบบยิงลงพื้นอะ แม่งก็ติดดาวอยู่ดี ไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้วบายครับบายแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน ไปจ้า